สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ เป็นช่องที่อ่านไพ่เกี่ยวกับ การตื่นรู้นะคะ ทางด้านจิตวิญญาณจิตใจ ทางโลกทางธรรมทางจักรวาลทุกศาสตร์ทุกแขนงเป็นองค์ความรู้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเจาะลึกเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Twin Flame Twin Ray False Twin Soulmate Karmic นะคะ เรามีอีกช่องหนึ่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ภารกิจเดี่ยว ภารกิจคู่อยู่ในนั้นเลย เป็นภารกิจแนวแบบความรักความสัมพันธ์หรือการรักตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนลิงก์ของช่องที่ว่านี้อยู่ใต้คลิปนี้สามารถกดเข้าไปฟังได้มีพอดแคสต์ Angel Number นะคะ เลขหลักๆ 0 ถึง 9 และมีพอดแคสต์ของ Twin Flame ด้านพลังงาน และมีการเปิดไพ่เช็คพลังงานกันด้วย สามารถเข้าไปชมกันได้ ช่องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นองค์ความรู้โดยรวม เป็นการเช็คพลังงานจิตวิญญาณจิตใจ การตื่นรู้ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีพลังงานของใครเข้ามานะคะ ใครที่ฟังแล้วไม่ตรงไม่ใช่ไม่จริงไม่ชอบ เลื่อนผ่านได้เลย เพราะว่าพลังงานของคุณอาจจะไม่ตรงกับช่อง ไม่ตรงกับผู้อ่าน ไม่ตรงกับไพ่ของเรา แต่ถ้าใครฟังต่อได้ฟังต่อเก็บเกี่ยวองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆ keyword ไปค่ะ ไม่มากก็น้อย บางทีคำสองคำหรือได้ทั้งคลิปเลยแล้วแต่เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตัวตนอัตลักษณ์อัตภาพนะคะ หรือว่าจักรราศีของคุณไม่ต้องยึดติดดวงชะตานะคะ สายตื่นรู้มิติที่ 5 ขึ้นไปแล้วจะไม่ยึดติดดวงชะตาละ แต่เราดูเป็นการ guideline พลังงานอัตลักษณ์อัตภาพ การเกิดมาเป็นอวตารร่างกายมนุษย์ของเรา ขอดูนะคะ คุณมีความเกี่ยวพันกับอะไรบ้างในจักรราศีต่างๆ Virgo ลัคนาราศีกันหรือเดือนกันยายนนะคะ อยู่ใน ธาตุดิน วันที่ 6 กันยายนก็ได้ พลูโตดาวพลูโต นะคะ ดาวพลูโต และเจมินายลัคนาหรือราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายนนะคะ เลข 3 มีพลังงาน 22 เลข 3 และเลข 6 6 กันยายน 3 มิถุนายน ได้หมดเลย เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกรวันจันทร์วันพฤหัสนะคะ ลัคนาราศีเมถุนอันนี้ อยู่ในธาตุลมนะ มีธาตุลมธาตุดิน แล้วก็ มีธาตุดิน2ใบนะกันมีธาตุดินนะคะ อันนี้ธาตุลม มีธาตุลมออกมาอีกนะคะ มิถุนตุลกุม วันอังคารราหูธาตุน้ำอควาเรียส กุมภาพันธ์เนาะ กุมภาพันธ์อยู่ในธาตุลมเช่นกันโอ้ธาตุลมออกมาเยอะ มีธาตุลม มิถุนายน ตุลาคม กุมภาพันธ์ วันอังคาร หรือปรากฏการณ์ราหู มีพลูโตนะคะ มีธาตุดิน พฤษภ กัน มังกร วันจันทร์ วันพฤหัสนะคะ พฤษภาคม กันยายน หรือมกราคม มีเลขที่ 26 25 11 3 6 และ 22 นะคะอีกแถมอีกสักใบเป็นวันจันทร์นะคะ The Moon วันจันทร์ ดาวจันทร์หมายเลข 14 เป็นธาตุดินเหมือนกัน โอ้ มีธาตุดินกับธาตุลมออกมาเพียบเลย แสดงว่าเป็นพลังงานของความคิดและตัวตนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Angel Number นะนำร่องเราไม่ได้มากันนานเนาะ การเช็คพลังงานสิคะว่า Angel Number ของคุณ คุณมี Angel Number ที่เห็นบ่อยๆ กระตุ้นจิตกระตุ้นใจอะไรกันบ้าง หรือคลิปนี้ Higher Self ของคุณนะคะ หรือจักรวาลของพวกเรา ครูรู้ครูบาอาจารย์พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราต้องการจะสื่อสารอะไรผ่านเลข เมื่อกี้ก็มีเลขวันเกิดกันไปแล้ว เลข Angel Number 1616 Seek Balance อย่าลืมค้นหาตามหาหรือเลือกหาความสมดุล ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม อาจจะเป็นเลข 1 เลข 6 หรือ 16 หรือจะเป็นเวลา 4:16 น. Find balance in your life หาความสมดุลของชีวิตให้ได้นะคะ ไม่ต้องติดว่าผิดหรือถูก จะต้องเปลี่ยนร้ายเป็นดี เรามีทั้งดีทั้งร้าย เรามีทั้งสองด้าน แต่สมดุลมันให้ได้และนำทางตัวเองไปในทางที่ถูกนะคะ ความสมดุลจะเป็นกุญแจปลดล็อกให้คุณเข้าสู่ความสงบภายใน สมดุลสติ สมดุลความคิดความรู้สึกต่างๆนะคะ แล้วมันสมดุลภายในแล้วอะพลังงานภายในของคุณแข็งแกร่งแล้วนะคะ มันจะส่งออกมาให้คุณประสบความสำเร็จภายนอก โลกภายนอกจะสำเร็จตามโลกภายในนะคะ 3 4 3 4 34 นะคะ Manifest your dream อย่าลืมคิดประจักษ์ความฝันของตัวเองนะคะ Manifest คือการคิดให้เกิดขึ้น คิดให้ประจักษ์ ความฝันของคุณไม่ว่าคุณจะมีความใฝ่ฝันอะไรนะ หรือคุณจะหลับฝันไปแล้วคุณชอบฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คุณเอาความฝันเนี่ยมากลั่นกรองให้เกิดประโยชน์ คัดทิ้ง คัดกรองออก หรือความใฝ่ฝันในชีวิตของคุณที่ไม่เกี่ยวกับการหลับนอน ความฝันอันแท้จริงของคุณ คุณต้องการทำอะไร แรงปรารถนาของคุณที่อยู่ภายในลึกๆเลยนะคะ จงหยิบมันขึ้นมาแล้ว stay focus คือโฟกัสหน่อย ตั้งใจมุ่งมั่น แล้วดูว่าความฝันนั้นของคุณมันสามารถเปลี่ยนเป็นความเป็นจริงได้ไหม โอ้ ความหมายไพ่ดีมากนะคะ โอ้ เลขยอดฮิตของคนนะคะ คนชอบไปติดว่ามันเป็นเลขคู่เลข Twin Flame ไม่ใช่นะคะ แต่ภารกิจ Twin Flame ก็จะเห็นเลขนี้ได้เหมือนกัน เลข Angel Number อันนี้ไม่ใช่เลข Twin Flame แต่ Twin Flame สามารถเห็นเลข Angel Number ได้ หลายคนติดในตัวเลขนะ แล้วก็วังวนอยู่ในเขาวงกตถูกหลอกกันไว้เยอะ กลับมาค่ะ กลับมาตื่นรู้ที่ตัวเองเป็นหลักก่อน เรื่องคู่ให้เป็นปัจจัยรองๆ สนุกเล่นเกมความรักกันไปนะคะ เป็นเกมความรักที่ไม่ใช่เกมแบบไม่ดีไปเล่นเกมกับเขาไม่ใช่ เป็นเกมชีวิตมนุษย์อะที่มีความรัก เราเป็นเกมที่มาเล่นเป็นมนุษย์ที่มีความรัก เรามีความฝันอยากมีอาชีพการงานหรือชีวิตของคุณหรือของคนคนหนึ่งเป็นยังไง เรามีความฝันในการมีครอบครัวมีชีวิตความรักอย่างไร เรานำมา manifest ที่ตัวเองแล้วสร้างสรรค์ขึ้นมา Angelic Blessing นางฟ้ากำลังประทานพร นะคะ นางฟ้าของคุณส่งเลขนี้มา ให้คุณรู้ให้คุณน้อมรับสูดลมหายใจแล้วรับพรรับพร รับความรักความรักอยู่รอบตัวเห็นไหมคะ ไม่เกี่ยวกับความรักแบบคู่เลย มันเป็นเลขแห่งพลังงานของนางฟ้าจักรวาล ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ตัวคุณเองก็ได้ ความรักมีอยู่รอบตัว ไม่ใช่ต้องไปวิ่งหาจากคนรักหรือผู้ชายหรือผู้หญิงหรือบุคคลใด แบบนั้นก็คือหลับไหล แต่เราตื่นรู้ขึ้นมารักตัวเองจนเรารักคนอื่นเป็น และเราดึงดูดคนที่รักกันและกันกับเรามาได้เห็นไหมคะ คุณจะเข้าใจคำว่ารักอย่างแท้จริง คือการปกป้องตัวเองได้ เราจะปกป้องคนที่เรารักได้ เราจะดึงดูดคนที่รักตัวเองเป็น มารักกันและกัน นางฟ้ากำลังจะ support คุณในเรื่องนี้ จงเห็นเลขนี้แล้วรีบกลับมารักตัวเอง สมดุล balance มั่นคงในตัวเอง ดึงดูด นะคะ คุณจะดึงดูดได้ความรักอยู่รอบตัวคุณจริงๆ ว้าว เลขยอดฮิตอีกแล้ว fulfill your purpose หลายคนเข้าใจผิดเลขนี้คือความรัก เลขนี้มันคืออย่าลืมเติมเต็มวัตถุประสงค์ชีวิตของตัวเองนะคะ ค้นหาว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร วัตถุประสงค์ลึกๆจริงๆของจิตและวิญญาณ ไม่ใช่ตัวตนอัตตา ตัวตนอัตตามาแค่ทำภารกิจ เติมเต็ม แล้วค้นหาแล้วมาเติมเต็ม ให้โชคชะตา destiny โชคชะตาของคุณกำหนดด้วยตัวคุณเองแล้วลงมือทำ อย่ารอเห็นไหมคะ อย่ารอจงลงมือทำ 333 spiritual awakening เลข 3 3 ตัว ตื่นรู้ในระดับวิญญาณ spiritual คือระดับจิตระดับวิญญาณ ลึกเลย ลึกและสูงขึ้นไป ไม่ใช่จิตวิญญาณที่พูดกันทั่วไปโหลๆแบบจิตวิญญาณจิตวิญญาณ มันเป็นระดับวิญญาณ แปลว่าเราต้องเข้าภายในไปลึกๆระดับข้างบนเลยนะคะ Your spiritual awakening is unfolding. Trust your inner wisdom. โอ้เนี่ยเห็นไหมระดับลึกระดับบน ระดับ wisdom คือจักระที่ 7 ขึ้นไป เชื่อมโยงกับตัวเองให้ได้ระดับวิญญาณอยู่ที่จักระที่ 7 ขึ้นไป มิติที่ 4 ขึ้นไป นะคะ แล้ว follow ไปตามเส้นทางไพ่บอกแบบนี้อ่านตามหน้าไพ่นะคะ 1515 inner wisdom ภูมิปัญญาภายในค่ะ ไม่ใช่ภูมิปัญญาในระดับมนุษย์ ภูมิปัญญาระดับวิญญาณระดับภายใน Your inner wisdom is your greatest power เป็นพลังอำนาจสูงสุดที่คุณจะใช้ มันเกิดขึ้นภายในและฟังเสียงของข้างในของคุณ แล้วเสียงผู้นำทางของคุณ แล้วลุยการเป็นมนุษย์ในเวอร์ชั่นใหม่ของคุณ โอ้ Angel Number วันนี้ความหมายดีมากๆ น้อมรับกันไปเลยนะคะ น้อมรับกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันแบบจุกๆบ้าง เราจะดูในสำรับ อดีต ช่วงนี้เห่อสำรับนี้อยู่ที่มันเป็นอดีต ปัจจุบันอนาคตนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปจะกลับมาทำบ้างแหละ อยากทำเพราะวันนี้มีเหตุ มีคนมาทักมาปรึกษาก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำคลิปบ้างหลายคนอาจจะ ต้องรู้อะไรหรือเปล่านะคะ ไม่มากก็น้อย ไม่อยากยึดติดอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคนอย่าลืมรู้แล้ววางปล่อยวางเดินเกมให้โล่งๆ มาดูไพ่อดีตกันสิ อดีตต้องการจะบอกอะไรกับคุณตัวของคุณ จากเมื่อกี้ เมื่อวานในอดีตต้องการจะพูดอะไรกับคุณ ขอไพ่อดีตยาวๆ 2ถ้วยค่ะ ไพ่อดีตที่ผ่านมาเห็นไหมคะ คุณต้องการความรักจากคนตรงหน้า คนตรงหน้าก็ต้องการความรักจากคุณ ต่างคนต่างมองหากัน ต่างคนต่างมองหา ไม่เคยได้มีถ้วยเป็นของตัวเอง ไม่มีความรักเป็นของตัวเอง แต่ต้องการจากคนตรงหน้าเสมอๆในอดีตนะคะ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเรายังไม่หลอมรวมกับตัวเองรักตัวเองไม่เป็น เราตามหาคนที่ใช่ตามหาคนนี้ใช่หรือเปล่า จับผิดคู่ตัวเองในอดีตนะ ในอดีตหรือคู่เราคอยจับผิดเรา ในอดีตของคุณราชาถือเหรียญ เครียดเหลือเกิน เครียดกับความมั่นคง จะรวยไหมดูหน้าสิดูหน้าหน้าเครียด จะรวยไหมเงินไม่มี หรือมีอยู่แต่ไม่พออยากได้อีก หรือยังไม่เคยรวยฉันต้องรวยฉันต้องมั่นคงอย่างไร บางทีมีเงินอยู่แล้วแต่เราไม่มองเห็นเงินที่เรามีอยู่เลย เราต้องการที่จะคิดส่งจิตออกนอกตลอดเวลา แล้วหน้านิ้วคิ้วขมวดนี่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไพ่อดีตของคุณดูสิ บ้านช่องรกรุงรัง ดอกไม้ตายบ้างเหี่ยวบ้าง มีผลไม้อยู่แล้ว ก็ไม่กิน คุณไม่ได้สนใจห้องหับบ้านช่องหรือชีวิตคุณสักเท่าไหร่ ไม่ได้สนใจเงินที่มีอยู่ คุณอาจจะคิดถึงอดีตและอนาคตอยู่ร่ำไป ตรงไม่ตรงฟังเป็นวิจารณญาณนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะไม่ใช่ของทุกคน ฟังเป็นไกด์ไลน์ไพ่อดีตเป็นอย่างไรอีก โอ้ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย ยาก ทำก็ต้องได้ผลประโยชน์สิ ทำก็ต้องได้ผลกำไรสิ ทำไปก็คิดไป ทำไปก็พิจารณาไป นะว่ามันจะดีไหมนะ แต่มันก็ดี สุดท้ายจะดีหรือไม่ดี ฉันก็ต้องทำอยู่ดี ในอดีตนะ ในอดีตของคุณ ในอดีตของคุณ หมายเลข10 10ดาบ มีคนจ้องเนี่ยเห็นไหม10ดาบของคุณ ดูเนี่ย10ดาบ มีคนถือดาบและแอบอยู่ที่พุ่มไม้ 10 ดาบของคุณในสมัยอดีตอะ คุณไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรหรอกใช้ชีวิตไปใครจะแอบทำร้ายจ้องนินทา คุณก็ไม่เคยได้เรียนรู้คุณไม่เคยได้ระมัดระวังเลยนะคะในอดีตของคุณ10 ดาบของคุณน่ะประสบการณ์เก่าๆของคุณคุณไม่ได้ระมัดระวังตัวเองสักเท่าไหร่ ย้ำนะคะว่าใช้วิจารณญาณนะคะไม่ใช่พลังงานของทุกคน เป็นพลังงานโดยรวมของทุกคนนั่นแหละแต่ไม่ใช่เจาะที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์อัศวินถือดาบค่ะในอดีตของคุณ คอยทำอะไรเพื่อผู้อื่นดูสิฉันทำสิ่งนี้อยู่นะคุณเห็นความดีของฉันหรือเปล่าฉันเป็นอัศวินถือดาบเชียวนะเนี่ยมีคนยืนอยู่ถือไม้มองคุณคอยเชียร์บ้างก็มีคอยมองก็มีคุณกำลังตะโกนออกไปถือดาบคุณจะต้องไปลุยแทนใครออกหน้าแทนใครคุณจะต้องทำอะไรเพื่อใคร ที่อยู่ข้างหลังตลอดไม่ว่าจะเป็นครอบครัวชาวบ้านสังคมโรงเรียนการเรียนการศึกษาเป็นหัวหน้าแถวหน้าคุณจะต้องทำอยู่คนเดียวทำก่อนลุยก่อน มีคนคอยดูคุณจะต้องคอยทำอะไรออกหน้าตลอด นะคะ อดีตของคุณ3 เหรียญ สมัยก่อนเนี่ยอดีตของคุณ3 เหรียญของคุณคุณเป็นนักคิดค้นนักวางแผนนักทำงานคล่องแคล่วกล้าแสดงออกเห็นไหมอยู่แถวหน้าหน้าห้องหน้ากระดานทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นนักคิดค้นนักพัฒนา คุณเป็นคนมีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะในอดีตของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันนี้กันบ้าง ปัจจุบันนี้ในอดีตของคุณคุณเป็นคนที่เก่งแต่บางทีทำอะไรแบบทางโลกทำเพื่อใครอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะเดี๋ยวเรามาดูซิปัจจุบันนี้นึกถึงตัวเองในปัจจุบันนี้นะคะในช่วงไทม์ไลน์ที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือปัจจุบัน ส่งพลังงานมาที่ไพ่ที่คลิปเราจะมาดูพลังงานของคุณกันสดๆนะคะไม่ว่าจะเป็น timeless ก็ตามรับชมได้ทุกปีวันเดือนปีพศตรงกับคุณตามกฎแรงดึงดูดที่จักรวาลนำคลิปส่งให้ ขอดูปัจจุบันตอนนี้ของคุณนะคะ ดูพลังงานสิพลังงานปัจจุบัน ปัจจุบันคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆเลยอะค่ะ เหนื่อยหนักสาหัสมาเยอะแล้วแต่ว่าแบบจะเดินไปจากนี้ ก็ ยังไม่ใช่เวลา คุณรู้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณขอกลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนตั้งหลักตั้งฐานอยู่ตรงกลางก่อนจะถอยหลังก็ไม่ถอยละเหนื่อยก็พัก ยืนหยุด นะคะ5 เหรียญสำหรับปกติจะเป็นเดินกำลังเดินแบบเหน็บหนาวแบบยากจนนะคะเดินไปเรื่อยๆแต่อันนี้คือการหยุดพักหยุดกับที่เพื่อฟื้นฟูใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อที่จะต่อสู้ใหม่ไม่ได้ยอมแพ้แต่แค่ต้องพักบ้าง อยู่ในจุดที่พักนะตอนนี้ปัจจุบันของคุณ1 เหรียญจริงด้วยคุณต้องการเริ่มต้นใหม่ จากแต่ก่อนหนึ่งเหรียญนี้จะเป็นมือที่ถือเงิน เงินงานโอกาสตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับตัวเราเริ่มต้นใหม่กับงานก็วนคิดอยู่แต่เรื่องนี้ แต่ตอนนี้ในมือของคุณถือแมลงอะไรสักอย่าง คุณกำลังถือแมลงอะไรสักอย่าง คุณวางเงินเอาไว้แล้ว คุณรู้ว่าคุณมีเงินสร้างเงินใหม่ได้ในอดีตก็เคยมี แต่ตอนนี้คุณขออยู่กับเจ้าแมลงตัวนี้ไม่รู้กำลังจะสื่ออะไร นะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับปัจจุบันนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มต้นใหม่จริงๆ เหมือนเป็นช่วงพักผ่อนช่วงวางนะขอขยาย5เหรียญหน่อยสิคะ ปัจจุบันนี้4เหรียญขยาย5เหรียญออกมาเป็น4เหรียญความมั่นคง คุณเริ่มจะตั้งหลักจริงๆเห็นไหมคะ คุณกอดเหรียญไว้ในมือ จะตั้งหลักจากสิ่งที่มีจากสิ่งที่เป็น ขอตั้งหลักก่อนไม่ได้เดินหน้าไปทรมานร่างกายไม่ได้ถอยหลังไปจมปลัก ต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะขยายออกมาคือเป็น4เหรียญต้องการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะเล่นเกมกับเรา ฝ่ายมืดฝ่ายกระดูกฝ่ายซาตาน ฉันอยู่ในที่ของฉันละตั้งหลักละขอพักตั้งหลักขยาย1เหรียญในปัจจุบันนี้ค่ะ โอ้เห็นไหมตั้งหลักจริงๆ3ถ้วยเรียงไว้อย่างสวยงาม รู้แล้วเข้าใจแล้วจะพัฒนาแล้ว ถ้วยที่4น้ำอะไรก็ไม่รู้อยู่ในนี้ ฉันไม่รู้น้ำของใคร ใครยื่นมาให้ ใครเอามาให้ ฉันเททิ้ง ฉันจะเริ่มต้นใหม่จริงๆ ฉันจะเทถ้วยที่3ที่4ที่ได้มาเนี่ย แล้ววางดูสวยงามเป็น4ถ้วยของฉัน เป็นการสมดุล นะคะ เป็นการสมดุลใจ สมดุลจิตวิญญาณ สมดุลการงานการเงิน เหรียญคือตัวตนอัตตาสุขภาพ การงานการเงิน ถ้วยคือจิตวิญญาณจิตใจความรู้สึกความสัมพันธ์ คุณมีการเริ่มต้นใหม่ แบบอยู่กับที่ตั้งหลักเพื่อที่จะเริ่มใหม่นะคะ ปัจจุบันนี้ของคุณนั่นไง คุณมีการเริ่มต้นใหม่ทุกเรื่องเลย ขอเริ่มงานใหม่ เริ่ม ชีวิตใหม่ ตัวเองใหม่ เล่นแร่แปรธาตุกับตัวเองสุดๆเลยนะคะ ในด้านพลังงานตอนนี้ ไม่ว่าทางโลกตอนนี้ไม่มีพลังงานบิดเบี้ยว บิดเบือน พลังงาน toxic พลังงานหลอกลวง พลังงานแบบ ผิดๆเข้ามา ล่อลวงเราเยอะ ตอนนี้คุณเลยกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง เลิกเสพข่าว เลิกเสพสื่อ เลิก ไปคิดทุกข์ ไปส่งจิตออกนอก เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เลิกที่จะ ส่งจิตออกข้างนอกอ่ะ เหมือนคุณกลับเข้ามาเล่นแร่แปรธาตุ ส่งจิตเข้ามาข้างในอยู่กับตัวเอง ดูเงินตัวเอง ดูงานตัวเอง ดูจิตใจตัวเอง ดูศักยภาพตัวเอง กลับมาเรียนรู้ตัวเองอย่างถ่องแท้ เพราะว่าความหมาย The Magician คือทักษะ skill ความสามารถ การรู้จักตัวเองอย่างจริงจริงจังๆ จริงจังมากไหมล่ะ จริงจังมากนะคะ ปัจจุบันนี้ของคุณ โอ้ judgment นี้คือสิ เริงร่า มีการแบบลอยตัวอยู่เหนือปัญหา เริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่า เอ้า เกมโลก เกมการเงิน เกมเศรษฐกิจ เกมข่าว PR ประชาสัมพันธ์ ข่าวลวง ข่าวหลอก นะคะ fake news ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือ fake news คือข่าวปลอม ข่าวปลอม ลองกลับสลับคำสิคะ เป็น new fake ปลอมข่าวขึ้นมาข่าวมันปลอมตั้งแต่ต้นโลกนี้มันมายาพอเรารู้เรื่องนี้เราปลดล็อกเราจะอยู่กับแมทริกได้อย่างเข้าใจแมทริกแมทริกคือการเกิดเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆ judgment จริงๆเกิดใหม่จริงๆเหมือนได้รับรางวัลแห่งชีวิตอะค่ะ ตอนนี้อยู่ในพลังงานแบบอยู่กับที่แต่ได้รับรางวัลชีวิตแล้ว เรือคุณถึงฝั่งแล้ว ยังไม่ได้ถึงฝั่งแบบสุดท้ายเลยแต่ถึงฝั่งตอนนี้คุณเรือคุณมันถึงฝั่งที่คุณจะพักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อ จะไม่ลอยเรืออยู่กลางแม่น้ำละไปตายเอาดาบหน้าไม่แล้วคุณขอพักก่อน จอดเรือที่ฝั่งตรงนี้เริ่มต้นใหม่ พักผ่อนบ้างรีแลกซ์บ้างมีการอยู่กับที่จริงๆไพ่ของคุณ ก้าวไม้เท้าอันนี้ ปัจจุบันนี้คุณอยู่ในการเรียนรู้ค่ะเรียนรู้ผู้คนรอบข้างเรียนรู้การรักตัวเองในขณะที่มีคนอื่นอยู่ข้างๆอาจจะเป็นคู่ของคุณแฟนของคุณสามีภรรยาหรือพ่อแม่คุณสร้างขอบเขตคุณเรียนรู้ปกป้องตัวเองในระหว่างที่คุณ อยู่กับใครบางใครบางคน เหมือนหมายถึงว่าคุณอยู่กับใครบางคนหรือ ยังใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ปกติคุณไม่ได้ปลีกวิเวกอะ แต่คุณรักตัวเองได้ตอนนี้เลยนะปัจจุบันของคุณ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตกันบ้างตัวของคุณจากนี้ไป นะคะตัวของคุณจากนี้ไปในอนาคต ในอนาคตมุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปไหมทำสมาธิถึงตัวคุณเองในปัจจุบันนี้สื่อสารกับ higher self ของคุณสื่อสารกับพลังงาน ตัวคุณในอนาคตนะคะอธิษฐานจิตตามเลยนะว่าตัวของฉันในอนาคตต้องการจะสื่อสารอะไรกับฉันในวันนี้ ตัวของฉันในอนาคตฉันควรจะสร้างมุมมองใหม่ในวันนี้อย่างไรไปสู่อนาคตฉันควรต้องสร้าง manifest ปัจจุบันไปสู่อนาคตอย่างไรบ้าง ตัวของคุณในอนาคตว่าอย่างไรคะ3ดาบ มุมมองใหม่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะในอนาคต3ดาบของคุณขอขยายคุณจะต้องพัฒนาเรื่องของ ความเสียใจ อนาคตส่งสารมาบอกคุณในวันนี้ขอขยาย3ดาบ เป็น6ดาบ ต้อง move on นะคะ พายเรือออกจากที่เคยเสียใจ ตัวคุณในอนาคตบอกคุณมาวันนี้ว่าวันนี้คุณจมอยู่กับภาวะอะไรให้คุณพายเรือออกไปเริ่มต้นใหม่รักตัวเองจริงๆจังๆสักทีคุณมีครอบครัวพาครอบครัวไปสร้างกันใหม่ คุณไม่มีครอบครัวคุณสร้างตัวเองใหม่ เปลี่ยนตัวเองใหม่ จากวันนี้แล้วอนาคตคุณจะเปลี่ยนไปจากวันนี้ไงคะเพราะคุณรู้เรื่องของอนาคตในวันนี้ ต้องสร้างอนาคตจากวันนี้ไป ตัวคุณในอนาคตอยากบอกคุณว่า โอ้ไพ่ move on move on จากสิ่งเก่าๆ move on จากสิ่งที่เป็นความลับปกปิดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทำให้คิดมากคิดทุกข์คิดวนคิดบาปคิดมโนกรรมอะไรต่างๆในทางแบบปกปิดอะค่ะ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะคะเรามีคุณค่าในตัวเอง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเป็นไพ่ move ออกมาไพ่ move move ไปข้างหน้าทั้งคู่ในอนาคตคุณฝากข้อความมาบอกคุณแบบนี้นะเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนต้องการมีชีวิตแบบใดเปลี่ยนที่วันนี้คุณต้องการมีชีวิตแบบใด นะคะและอนาคตบอกคุณแล้วว่าอนาคตคุณจะถูกเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงไปคุณไม่ได้จมอยู่ในเหตุการณ์วันนี้เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาเลยเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองตั้งแต่วันนี้ไปสู่อนาคตที่คุณต้องการ ตัวคุณในอนาคตบอกคุณในวันนี้ว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนที่เก่ง กล้าหาญคุณเป็นคนที่ลุยเองได้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าฉันจะทำได้ไหมฉันจะไปข้างหน้าอย่างไรไม่ต้องกลัวค่ะ ตัวคุณในอนาคตรอคุณอยู่ ให้คุณลุกขึ้นมาสู้ตั้งแต่วันนี้ปัจจุบันนี้ นะคะไปสู่ อนาคต ไปสู่เรื่องราวที่คุณกำลังรู้สึกอยู่คิดอยู่วาดฝันไว้อยู่มันไปถึงได้นะคะสร้างครอบครัวไหมการงานไหมอะไรก็ตามนะที่คุณคิดอยู่เป็นพลังงานความคิดทั้งหมดคุณดูสิไพ่ดาบขึ้นมาทั้งหมด6ดาบ7ดาบและอัศวินถือดาบ เป็นความรักแน่นอนคุณดูภาพสิมีเงาคนแก่ชราอยู่ข้างหลัง และมีเด็กกับคนโตๆกว่า เป็นความรักกับคุณพ่อคุณแม่ไหมสามีภรรยาคู่รักหรือเปล่ามีความใฝ่ฝันอะไรที่จะรักกันยันแก่ยันเฒ่า หรือผู้หญิง นะคะเป็นผู้ใหญ่กับเด็กให้ความรักกัน ไม่รู้เป็นความรักที่เข้ามาหลายแบบมากๆแต่วันนี้กลับมารักตัวเองและแบ่งปันความรักให้กับผู้อื่นและดึงดูดความรักดีๆเข้ามาเป็นการหันกลับมารักตัวเองนะคะหมายเลข6หันกลับมาหวนกลับมาหวนกลับมารักตัวเองให้เป็นแล้วค่อยแบ่งออกและดึงดูดแบ่งออกไปและดึงดูดทำได้2แบบเลยวันนี้คุณต้องกล้าที่จะออกจากสิ่งเก่าๆแล้วลุกขึ้นมา รักตัวเองเลยทำเลย นะ4ดาบ ตัวคุณในอนาคตบอกคุณวันนี้ว่าในอนาคตคุณจะได้ ปล่อยวางอะค่ะ บั้นปลายของคุณคุณจะปล่อยวางมัน คุณจะอยู่ในที่ของคุณ คุณจะได้อยู่ในสิ่งที่คุณต้องการอะไม่รู้คุณคิดอะไรไพ่ความคิดออกมาอีกแล้ว คุณมีความคิดในอนาคตของคุณขึ้นมาทุกใบตอนนี้คุณรู้แล้วแหละคุณคิดจะมีชีวิตอย่างไรในอนาคตอย่าลืมลุยกล้าเปลี่ยนแปลงออกจากสิ่งเก่ายกพลังงานขึ้นมารักไร้เงื่อนไขมอบความรักให้กับตัวเองและผู้อื่นแล้วสานฝันสร้างฝันตัวเองไปให้ถึงจุดบั้นปลายที่คุณจะได้พักผ่อนรีแลกซ์ปล่อยวางหรือสมหวัง นะคะ ตัวคุณในอนาคตบอกคุณวันนี้ว่าคุณในอนาคตนะจะเติบโตขึ้นในหน้าที่การงานและการเงิน คุณจะเป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นผู้นำครอบครัว เป็นเจ้านายที่มีลูกน้อง หรือเป็นลูกน้องที่มีเจ้านายคอยช่วยเหลือ หรือคุณจะเป็นคนในครอบครัวที่มีครอบครัวคอย support คุณ หรือคุณจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีคน support แล้วคุณก็จะเติบโตขึ้นในสิ่งที่คุณทำอยู่ในวันนี้ หรือเป้าหมายที่คุณกำลังคิดอยู่ในอนาคตนั่นแหละค่ะ มันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ต้องลงมือทำที่วันนี้เลย คุณไม่ต้องกลัวว่าทำดีไม่ทำดีมันจะเกิดขึ้นไหมนะ มันเกิดขึ้นจริงๆทุกเรื่องที่คุณทำในวันนี้ ราชินีเหรียญเกิดขึ้นจริงๆ อนาคตของคุณคุณจะเห็นค่าตัวเอง ชีวิตสงบ สุขใจไม่ว่าคุณจะมีลูกหลานสามีภรรยาครอบครัวไหมแต่คุณจะมีเวลาให้กับตัวเอง คุณจะรักตัวเองเป็น เห็นคุณค่าตัวเองเห็นเหรียญในมือ คุณจะนั่งภูมิใจกับ วันนี้ของคุณที่ผ่านไปถึงอนาคตวันนั้นคุณจะนั่งภูมิใจแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อเราอย่าเสียเวลากับการทุกข์ในปัจจุบัน ไปต่อเห็นไหมอัศวินถือถ้วย เด็กถือถ้วยขออภัยค่ะ เด็กถือถ้วย จง มีความสุขและสนุกกับมันตั้งแต่วันนี้เลย อนาคตบอกคุณแบบนี้ หันหลังให้กับทุกเรื่อง มองไปข้างหน้า มองไปยังอนาคตและถือถ้วยจิตวิญญาณจิตใจของเรา สนุกขึ้นมา กับการเรียนรู้ในวันนี้ แล้ววันนี้จะเป็นอดีตของในอนาคต แล้ววันที่อนาคตคุณไปถึง คุณจะนั่งภูมิใจกับอดีตของคุณในวันนี้ที่คุณผ่านมาได้ คุณเติบโตมาได้ คุณแกร่งมาได้ คุณเริ่มต้นมาได้นะคะ อนาคตของคุณบอกกับคุณในวันนี้ว่า 8 เหรียญ คุณจะสร้างผลงานสำเร็จ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ใช้เวลากี่ปีไม่รู้ คุณจะทำผลงานนี้สำเร็จ เห็นไหมคะ เห็นหุ่นปั้นที่กำลังต่อกำลังปั้นไหม แต่ไม่ได้อยู่คนเดียว 8 เหรียญปกติจะทำคนเดียวใช่ไหม หรือมีใครมาคอยบงการให้ทำใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นการทำด้วยกันกับครอบครัวกับหุ้นส่วน หรือตัวคุณเอง แต่ผลงานที่คุณกำลังทำจากนี้ต่อไปมันสำเร็จ มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แล้วมันประสบความสำเร็จอะคือเป็นรูปเป็นร่างที่เสร็จแล้ว ไม่ใช่เป็นรูปเป็นร่างแบบเพิ่งเริ่มก่อตัว เป็นรูปเป็นร่างแบบเพิ่งเริ่มต้น แต่มันเป็นรูปเป็นร่างที่สำเร็จเลยเห็นไหมคะ เป็นตัวเป็นตนเลย ทำอะไรอยู่ไม่รู้นะคะ ก็ไปต่อนะคะ ทุกคนทุกท่านขอให้ประสบความสำเร็จ และตื่นรู้จิตวิญญาณของคุณ ทำภารกิจจิตวิญญาณให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการเกิดเป็นมนุษย์ของคุณ ภารกิจมาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณในชาติภพนี้ ขอให้สำเร็จ นะคะ อย่างราบรื่นสวยงาม แล้วอยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ